สวัสดีค่ะ รับชมข่าวกันต่อในเนชั่นทันข่าวค่ำนะคะ ช่วงนี้อยู่กับดิฉันรพีพันธ์เรือนศรีและคุณยุคลค่ะ เกิดเหตุการณ์ระทึกกลางกรุงอีกแล้วนะคะ เมื่อเป็นแผ่นปูนคุณผู้ชม ซึ่งมันอยู่บริเวณสะพานรถไฟฟ้า มันร่วงลงมาค่ะ แล้วก็เกือบจะไปโดนรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับผ่านมานะคะ แต่มันเฉียดไปนิดเดียวเอง รายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามใน Virtual Reporter Power by AIS 5G กับคุณแนทนิชาค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ ช่วง Virtual Reporter วันนี้อยู่กับดิฉันแนทนิชานะคะ จะพาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกลางกรุงกันหน่อยนะคะ เกิดเหตุแท่งปูนขอบสะพานรถไฟฟ้า ร่วงกลางแยกสาทรค่ะเฉียดรถจักรยานยนต์ไปแค่นิดเดียว ลองไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ เหตุการณ์นี้ผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าปันปันไตรทิพย์เจริญชัย ได้นำภาพกับคลิปมาโพสต์เอาไว้นะคะ เป็นเหตุการณ์แผ่นขอบปูนซีเมนต์ของรถไฟฟ้า หล่นลงมากลางแยกถนนสาทรนราธิวาสค่ะ โดยในภาพเป็นขอบปูนซีเมนต์ขนาดกว้าง 20 เซนติเมตรยาว 2 เมตร หล่นลงมานะคะ แต่ว่าโชคดีที่ไม่โดนผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ หลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวของเราเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุนะคะ แต่ว่าตอนที่ไปเนี่ยไม่พบแผ่นปูนบนพื้นถนนแล้ว แต่ยังคงมีร่องรอยของแผ่นปูนที่หล่นอยู่ในจุดเกิดเหตุ โดยพบว่าจุดที่แผ่นปูนดังกล่าวหล่นลงมา อยู่ตรงที่จอดรถจักรยานยนต์พอดีเลย ซึ่งหากแผ่นปูนดังกล่าวหล่นใส่คนขี่รถจักรยานยนต์ก็อาจจะบาดเจ็บสาหัส หรือไม่ก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ โดยแผ่นปูนดังกล่าวเป็นลักษณะขอบของรถไฟฟ้า BTS ค่ะ ซึ่งจากการสังเกตจุดใกล้เคียงกันพบว่ามีแผ่นปูนหลุดหายไปหลายชิ้น นักข่าวของเราได้ไปสอบถามไรเดอร์นะคะ ผู้ที่ใช้ถนนเส้นทางนี้เป็นประจำ แล้วเขาก็อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย เล่าให้ฟังค่ะ บอกว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง แต่ว่าไม่เป็นข่าวนะคะ ซึ่งแผ่นปูนลักษณะนี้จะหล่นลงมาตั้งแต่เชิงสะพานสาทรตามแนวรถไฟฟ้าจนมาถึงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ โดยวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะทำให้รถจักรยานยนต์มาจอดหลบฝนอยู่ใต้สะพาน จึงไม่ได้อยู่ตรงที่จอดรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นจุดที่แผ่นปูนหล่นลงมาพอดี ไม่เช่นนั้นอาจมีคนเสียชีวิตหรือบาดเจ็บสาหัสแน่นอนค่ะ
ก็เหมือนผมไม่เจอแต่เหมือนได้ยินตอนเหมือนรถชนครับ แล้วก็จะมีพี่แก๊ป เหมือนว่าเขาเก็บลากอะไรเข้าไปนะครับพี่
แล้วตอนนั้นอ่ะตอนที่เราได้ยินเสียงนะมันเสียงดังขนาดไหนอะพี่
ก็คล้ายๆเหมือนรถชนกันนะพี่ใช่ครับ
แต่เราเห็นตอนที่คนลากไปข้างๆแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมเห็นนะ
ขณะที่ล่าสุดค่ะนายเอกวรัญยูอัมรปานนะคะโฆษกกรุงเทพมหานครระบุว่าเบื้องต้นขอตรวจสอบก่อนว่าจุดดังกล่าวอยู่ในส่วนไหนของโครงสร้างและอยู่ในการดูแลของใครหลังจากนี้จะเข้าไปเร่งซ่อมแซมนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกค่ะ สำหรับแผ่นปูนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ยานาวาได้นำไปเก็บเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานพร้อมออกหมายเรียกให้ผู้รับผิดชอบมาชี้แจงถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นโดยตำรวจบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่ากรณีนี้ถึงไม่มีคนได้รับบาดเจ็บแต่ก็ต้องลงโทษปรับผู้รับผิดชอบไม่เกิน 5,000 บาทค่ะ ล่าสุดมีคำชี้แจงออกมาจากบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนผู้ให้บริการรถไฟฟ้า BTS ระบุว่าบริษัทต้องขออภัยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างสูงและบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะโดยได้ดำเนินการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบโครงสร้างฝ่ายซ่อมบำรุงเข้าพื้นที่ในทันทีเมื่อได้รับแจ้งเหตุจากตำรวจสน.ยานาวาซึ่งวัสดุดังกล่าวไม่ได้เป็นส่วนประกอบในโครงสร้างหลักของระบบรถไฟฟ้ารวมทั้งไม่กระทบกับการเดินรถไฟฟ้า BTS ทั้งสายสุขุมวิทและสายสีลมซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการเข้าแก้ไขตำแหน่งที่วัสดุดังกล่าวร่วงหล่นจนเสร็จสิ้นแล้วอย่างไรก็ตามทางบริษัทได้ทำการประสานงานไปยังกรุงเทพมหานครในการหาแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและซ่อมบำรุงให้ดียิ่งขึ้นไม่ให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นซ้ำอีกนะคะ ทั้งนี้ทางบริษัทมีทีมตรวจสอบซ่อมบำรุงโครงสร้างตลอดแนวเส้นทางและมีกำหนดการตรวจสอบซ่อมบำรุงทุกวันเพื่อให้มั่นใจว่าโครงสร้างเส้นทางรถไฟฟ้ามีความสมบูรณ์และใช้งานได้อย่างปลอดภัยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Virtual Reporter Powered by AIS 5G ค่ะ